ต้าท้องแล้ว สี่ เดือนโชว์ภาพอัลตราซาวด์ประกาศข่าวดี ไม่ค่อยได้เห็นรูปคู่และเป็นข่าวเท่าไหร่สำหรับคู่ของวีเจสาวสวย พิตต้า ณ พัทลุงกับสามีออฟ พลดที่คบหากันมายาวนานถึง สิบสาม ปี ก่อนที่จะแต่งงานกันไปเมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง และภาพคู่ล่าสุดในวันนี้ที่พิตต้าโพสต์ลงโซเชียลที่มาพร้อมกับข่าวดี ตอนนี้พิตต้ากำลังจะเป็นว่าที่คุณแม่แล้ว โดยพิตต้าได้โพสต์ภาพที่กำลังถือภาพอัลตราซาวด์ลูกในท้อง พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆที่บอกตัวเลข สิบหก สัปดาห์เอาไว้ ซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้พิตต้ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกได้ สี่ เดือนแล้วนั่นเอง ซึ่งโพสต์นี้ก็มีแต่เพื่อนๆและแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีกับพิตต้ากันเยอะมากๆ หลังจากที่เห็นความรักอันมั่นคงของทั้งคู่กันมายาวนาน ในที่สุดก็กำลังจะมีทายาทตัวน้อยๆมาเติมเต็มชีวิตคู่แล้ว ขอขอบคุณภาพพิตต้า ณ พัทลุง ออฟ พลดภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ